มีเหมือนกันโอ้โห
เฮ้ย โคตรเจ๋งอะแต่พวกเรามาหล่อเท่งเลยนะโอ้โหหล่อเท่เกินหล่อเท่เกินคนแล้วเนี่ยเราโอ้โหหลังห้องหล่อเท่อะแต่เดี๋ยวก่อนเรามีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน
เด็กหลังห้อง โอ้ธรรมดา
นี่เราซื้อสร้อยมาใหม่ เป็นไงเจ๋งไหมนี่คือแฟชั่นระดับเกาหลีนะ
ไหน อุ้ย อะไรเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เฮ้ยวันนี้เปิดเทอมวันแรกแล้วก็มาเช้าเหมือนกันนะเนี่ยงั้นนั่งหน้าดีกว่าจะได้เรียนรู้เรื่อง อืมว่าแต่จะมีใครมาเช้าเหมือนเราอีกไหมนะ อืม อืม
อ้าวโฟกัส
เอาไงเฟีย โหมาเช้าเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เรามาตั้งนานแล้วแต่เราแค่ไปเข้าห้องน้ำมา
เอาเหรอเธอก็มาเช้าเหรอแต่ว่าเธอมาเช้าไม่เท่าเราหรอกเราว่ามาคนแรก
เราว่าเราน่าจะมาคนแรกนะแต่ที่เราเข้าห้องช้าเพราะว่าเราอะไปเข้าห้องน้ำมา
เอาเหรออืมอ่ะเรายอมก็ได้แต่พรุ่งนี้ฉันจะมาให้เช้ากับเธอเลย
โอเคแล้วว่าเราก็น่าจะมาเช้ากว่าเธอนะ
อืม แล้วว่าแต่จะมีใครมาอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
อืม จะมีใครมาเช้าอีกไหมเนี่ย
โอ้
อ้าวไงเตอร์
พวกเธอก็มาเช้าเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เราว่าเรามาเช้าแล้วนะ มาไม่ทันพวกเธอเฉยเลย แต่ก็ดีนะเรามาเช้าเนี่ยเราจะได้เลือกนั่งหน้าก่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง
ใช่ใช่ที่เรามาช้าก็เพราะแบบนี้เหมือนกันเราจะได้นั่งด้วยกันไง
อืมใช่เราก็ว่าแบบนั้นแหละ
ก็ดีนะกัส
อืม นี้ก็อันนี้ไปอันนี้อันนี้อันนี้โอเค เฮ้ยหมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครูเฮ้ยได้เวลาพักเที่ยงแล้วเราไปกินข้าวกันดีกว่าไป
ขอบคุณครับ คุณครู
เฮ้ย พวกนาย
ฮะ
นี่นี่พวกนายมาตอนเที่ยงเหรอเนี่ย
อะไร ก็ใช่ไงเห็นมาตอนเช้าหรือไงเออ ไป
โหอะไรนะพวกนายถ้าเกิดพวกนายจะมาสายขนาดนี้พวกนายไม่ต้องมาดีกว่ามั้ง
เออตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันว่าเราจะไม่มาแล้วแต่ว่าวันนี้เปิดเทอมวันแรกใช่ไหมเราก็เลยมาสักหน่อยละกันดีกว่าไม่มานะมาช้าดีกว่าไม่มา
ใช่ มาให้ชื่องั้นแหละวันแรก
เออ ใช่มาเช็คชื่อ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้เราเล่นเกมไหม
เล่นไปก็ชนะเขาอยากเล่นอ่ะ
โอ้โหเล่นเถอะเล่นเถอะ
เอาได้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 
ตบไก่สักหน่อยละกัน ไปไปไปเดี๋ยวคืนนี้เล่นตีอะไรดี
ตีห้าไหม
ตีห้าตื่นกี่โมงเจ็ดอ่าเจ็ดเอ้ยเจ็ดไม่ไหวเอาเก้าโมง
ตื่น เจ็ดไม่ไหว บ่ายหนึ่ง
บ่ายหนึ่งมาเรียนได้เลยเออว่าแต่พักเที่ยงแล้วนี่ไปกินข้าวดีกว่า
กำลังดี
ไปไป
เอาไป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 
โอ้ยไม่ไหวนะเนี่ยมาโรงเรียนสายยังจะไปกินข้าวอีกอะเอานั้นพวกเราไม่เป็นไรไปกินข้าวกันดีกว่าไปไป
ไปไป
เออนี่พวกเธอชั่วโมงต่อไปอะใกล้จะสอบแล้วอะเรามาอ่านหนังสือกันไหม
ก็ดีนะกัส
โอเคโอเค
กัสแต่ว่าเราไม่เข้าใจตรงเนี้ย
อันไหนอันเนี้ยเหรอ อันเนี้ยต้องทำแบบนี้นะ อันนี้ก็อันนี้โอเคเข้าใจยัง
อ๋อ
โอเค
นี่นะแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะออกสอบด้วยนะเราขีดไว้เต็มเลยเนี่ยลองอ่านดิ
เออนั่นสิ
เฮ้ยพวกนายชั่วโมงต่อไปสอบอะเราว่านะเรามาเตรียมตัวกันไหมเพื่อน
เราจะเตรียมตัวยังไงอ่ะ
นี่ไงเล่นเกม เนี่ยนะถ้าเกิดเราสอบแล้วเราเครียดเนี่ยเราก็จะทำไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเกมแก้เครียดไงไอเดียดีไหม
โคตร
ใช่ไหม
ดี
รออะไรอ่ะโทรศัพท์มาดิโอ้โหเล่นเกมอะไรเล่นเกมอะไรเกมนี้ไหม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 
โอเค
เออ
ไปไม่อยากเล่นอ่ะเล่นกันมีแต่ชนะก็ชนะ
โอ้โหมันก็อยู่แล้วอ่ะ
ก็พอเราตัวแข่งอ่ะ
อืมธรรมดาเนาะเอ้ยเดี๋ยวเชิญไปเดี๋ยวเชิญไป
โอเคโอเคโอเค
เชิญละเชิญละเชิญละ
อ่าวินเข้ามาละ
อ่าเราเล่นเลยไหมเล่นไหม
มามากดเลย
เอาเลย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 เข้าละเข้าเกมละยิงเลยไหมยิงเลยไหม
ยิง
เอาเลยไหมเอาเลยปะยิงยิงยิงนี่หนึ่งสองสองสองไปยิงไปยิงไปไปไปยิงไปไปยิงไปยิงเฮ้ยข้างหน้ายิง
อะไรเนี่ยพวกนายอะไรกันเนี่ยเราอ่านหนังสืออยู่นะ
อ่าโทษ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 เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่อ่ะอ่าไปไปไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
อ่านไม่รู้
เอาเลยยิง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 
สายสายสาย
สายสายสาย
เนี่ยพวกนายเบาๆหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นก่อนนี่แบบอย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวนเราก็เล่นอยู่เนี่ย
ไม่ไหวเลย
ไปไปยิงยิงยิง
ข้างหน้าเหรอ
ได้ได้ยิงซ้ายขวา
โอ๊ย
โยก
เออนี่พวกเธอฉันมีอะไรมาให้พวกเธอดูด้วยแหละช่วงนี้ฉันอ่านหนังสือเยอะอะใช่ไหมนี่ฉันไปตัดแว่นมาใหม่ เป็นไงเดี๋ยวเราใส่สองอันเลย เป็นไงสวยไหม
สวยมากเลยโฟกัส
โอ้สวยอ่ะ
ดูแว่นพวกเธอสิเป็นสีดำอ่ะนี่นี่นี่ร้านที่เราไปตัดอ่ะดีมากๆเลยนะสนใจไปไหม
ไปดีกัส
เอาเดี๋ยวตอนเลิกเรียนเราพาไปนะมีหลายสีนะ
เราไปด้วยเราไปด้วย
อ่าได้ได้ได้อ่านหนังสือต่ออ่านหนังสือต่อ เออนี่พวกเธอฉันใส่ไปแล้วว่ะดูสิตัวหนังสือเห็นชัดมากเลยอะร้อนเข้ามาตรงตาฉันแล้วเนี่ยฉันว่านะพวกเธอต้องไปตัดบ้างนะจะได้อ่านหนังสือสบาย
ก็ดีนะกัสเย็นนี้ไปเลยไหม
ๆเอาก็ได้นะอืมโอเคโอเค
เราไปด้วยสิ
ได้ได้นั้นเดี๋ยวเราอ่านหนังสือกันดีกว่าเดี๋ยวสอบไม่ได้
โอเคโอเค
นี่พวกนายมาไปซื้อเลสมาใหม่
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ธรรมดา
โอ้เท่ๆนี่เดี๋ยวก่อนเราก็มีเหมือนกันไงเดี๋ยวเท่ป่ะ
โอ้สุดอ่ะ
นี่
เราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันมีเหมือนกัน
โอ้โหเจ๋งอ่ะแต่พวกเรามาหล่อเท่เลยนะโอ้โหหล่อเท่หล่อเท่เป็นคนแล้วเนี่ยเราโอ้โหเราพวกหล่อเท่อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนเรามีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน นี่เราซื้อสร้อยมาใหม่ เป็นไง เจ๋งไหมนี่คือแฟชั่นระดับเกาหลีนะ
แฟชั่น
แฟชั่นเป็นคำของคนหล่อเท่ไง
อ๋อ
เป็นไงเป็นไงดูดูดูกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเกาหลีก็ใส่กันใส่ปุ๊บแบบมีความเป็นโอป้าแบบสามล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วหน้า
นะ
หน้า หน้าโอ้โห
เศร้าเลยอะแต่ไม่เป็นไรไปแค่เราเนี่ยเป็นไงเท่ไหมนี่
เท่ไปหาซื้อที่ไหนได้
เกาหลีใช่ไหม
ไม่ใช่โอ้โหเน้นตลาดแถวนี้ นี่ไม่ใช่ร้านดีร้านเท่เลยนี่ร้านแฟชั่นเลย
หลังพาเราไปซื้อด้วย
ไปซื้อสร้อยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราหลับกันคาบนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเรียนกันคาบหน้าโอเคป่ะ
เก็บแรงไม่สอบไงเก็บแรงไม่สอบ
เก็บแรงไม่สอบเราจะไม่เรียนเราเก็บแรงไม่สอบเออโอเคหลับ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 
อ่านหนังสือเสร็จแล้วพวกเธอเข้าใจกันหรือยังอ่ะ
อืมเข้าใจแล้วนะ
อืม
งั้นลองถามพวกหลังห้องดูไหมว่าให้ช่วยอะไรไหม
อืมก็ดีนะ นี่พวกนาย
อืม
เรื่องที่จะสอบพรุ่งนี้พวกนายเข้าใจกันหรือยังอ่ะติดตรงไหนไหมให้พวกเราช่วยติวไหม
ก็
ไม่เนาะ
ก็ไม่นะก็ไม่ติดตรงไหนนะ
ไม่เหรอ
ใช่
อ่ะติแน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจแน่ใจ
จะสอบผ่านหรือเปล่าเนี่ยพวกนายเนี่ย
โอ้ผ่านเราเราเก่งใช่ใช่ไหม
แค่สอบเองแค่นี้ง่าย
แค่สอบง่ายๆชิว
ก็ได้ไม่ไม่ให้พวกเราติวใช่ไหม
ๆไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขอบคุณมากขอบคุณมากไม่เป็นไรเรา
งั้นเดี๋ยวเราไปอ่านหนังสืออีกรอบนึงก่อนดีกว่าเนาะ
อ่านทำไม
นอนต่อไหม
นอนต่อดีกว่า
นอน
เก็บแรงไว้สอบพรุ่งนี้ดีกว่าอ่านเดี๋ยวปวดหัวใช้แรงเยอะ
พูดถูกพูดถูก
พูดถูกใช่ไหม
ใช่ใช่
หลับวันนี้ไงเดี๋ยวพอสอบจะได้ไม่ง่วง
พักผ่อนพักผ่อน
เฮ้ยเพื่อนเรานอนกันเบื่อแล้วเนี่ยเรามาแกล้งพวกเด็กหน้าห้องกันบ้างไหม
ใช่เราแบบโคตรหมั่นไส้เลยอ่านแต่หนังสือ
เด็กเรียนเกินนะคิดดูไม่มีสีสันเลยเนาะงั้นเราแกล้งเขาหน่อยละกันนี่แกล้งด้วยวิธีนี้นะนี่เรามีกระดาษ
โอ้
เราฉีกจากในสมุดมาเมื่อกี้เอามาขยำขยำจะปาไปพวกนั้นนี่พอเสร็จแล้วก็รีบทุบโต๊ะเลยนะเอาไปคนละลูกเอาคนละลูก
เอาพร้อมกันละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาคนหน้าตัวเองนะ
เอา
ขยำมาขยำเอานะ
เข้าใจเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ยใครโยนอะไรมาเนี่ยเอ้าพวกหลังห้องก็หลับอยู่นี่ใครโยนอะไรมั้งแต่ไม่มีอะไรหรอก
คืออะไรอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจละ ไหนที่อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยมีกระดาษด้วยพวกเธอ
ใครแกล้งเราเนี่ย
นั่นสิ
อืม กระดาษเต็มเลย
หรือจะเป็นพวกหลังห้องแต่พวกหลังห้องก็หลับอยู่นะ เอออ่านต่อ
นี่แหละ
เอาอีกเหรอมีเหลืออีกเหรอ
อ๋อเปล่าไว้นอนนุ่มดี
แต่แค่นี้พอแค่นี้พอ
เฮ้ยเลิกเรียนแล้วนี่ไปพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
ไป
เออนี่พวกนายวันนี้เป็นเวรของพวกนายนะทำความสะอาดด้วยล่ะ
ฮะ
อ่า
เราไปก่อนนะบาย
อ่าเจอกันเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันเจอกัน
เออ เฮ้ยวันนี้เป็นพวกเราเหรอ
นั่นสิ
ไม่เห็นจำได้เลย
โอ้โหขยะเต็มห้องเลย
เป็นกองเลย
แย่แล้วเนี่ยกระดาษที่เราปาใส่พวกหน้าห้องอะ
โห
โอ้โหเราต้องมาเก็บเองนะ แต่ไม่อยากทำอ่ะขี้เกียจอ่ะมาขี้เกียจไหม
ใช่ขี้เกียจ
ใช่ใช่ขี้เกียจ
เฮ้ยเอางี้ไหมงั้นวันนี้เราก็ไม่ต้องเก็บมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอพรุ่งนี้ก็เวรของพวกหน้าห้องใช่ไหมแล้วก็ให้พวกหน้าห้องทำเวรกันเองเก็บไปเฮ้ย
เมอ ความคิดโคตรดี
จีเนียสสุดแพ็คสุดแพ็คเออเอางี้นะโอเคงั้นวันนี้
สุดๆเอ้ย
โอเค
เราไปเล่นบาสดีกว่าไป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 เล่นบาสเล่นบาสเล่นบาส
ขยะเลยนะ
ไม่ต้องเก็บหรอกไว้อย่างนี้แหละ
ไปนี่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 
เอ้ยวันนี้มาเช้า เฮ้ย
ขยะ
ขยะ อย่าบอกนะเมื่อวานน่ะเด็กหลังห้องไม่ได้ทำเวรน่ะ
น่าจะ
ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย
โหขยะเต็มห้องเลยอะเฮ้ยนั่นเดี๋ยวเราเอาไปเอาไม้กวาดมากวาดกันดีกว่าไหม
ไปสิร้อน เฮ้ยกัสวันนี้เราต้องทำด้วยเหรอ
นั่นสิแต่วันนี้เป็นเวรพวกเรานะ
ก็คงต้องทำแหละ
โอเค
ทำทำไปเถอะ
อ่ะ ต้องใส่อย่างนี้เลย
ขยะเยอะมากเลย
เอ้ยเก็บขยะเสร็จสักที อ่ะเก็บขยะเสร็จแล้วเรามาอ่านหนังสือกันต่อดีกว่า
โอเคเลย
เมื่อวานอ่านถึงหน้าไหนแล้วเนี่ย เอามาอ่านถึงหน้านี้แล้ว เฮ้ยเด็กหลังห้องก็ไม่ทำเวรแม่พวกเราทำเวรเองเสียเวลาอ่านหนังสือจริงๆเลย โดย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว
โอ้
ห้องสะอาดนี่โอ้โหสุดสุดสุดนั่ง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 
ย สบาย
อะไร
ห้องสะอาด
อืม
ชิลจริง
เฮ้ย อ้าวพวกนายมาแล้วเหรอ
อ่ะ อ๋อใช่
ใช่ใช่
นี่พวกนายทำไมเมื่อวานพวกนายไม่ทเวรกันล่ะ
ฮะ อุ้ยอ๋ออ๋อเมื่อวานเราลืมอ่ะโทษทีโทษที
ใช่เราเรารีบไปหน่อยอ่ะเมื่อวาน
ใช่ใช่
เมื่อวาน
พอเล่นบาสเสร็จอ่ะเราก็รีบไปซื้อสร้อยเลยอ่ะกลัวร้านปิดไง
อืม ใช่เราต้องรีบไปอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้ก็ได้แต่วันหน้าอย่าลืมทำเวรอีกแล้วนะ
โอเคโอเค
เออได้ได้ได้
เสียเวลาอ่านหนังสือพวกเราหมดเลยเนี่ยตอนเช้าเราต้องมาทำเวรให้พวกนายเนี่ย
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษทีแล้วกัน โดนบ่นเลยเราแต่ก็ไม่เป็นไรสะอาดดีห้องเรา
ทำอะไรดีเรา
ไม่รู้ดิวันนี้เราไปเที่ยวไหนดีอะเอ้ยเลิกเรียนเสร็จเราไปเที่ยวไหนดี
เราอะ ที่ไหนดี
ไม่รู้ดิ